สวัสดีแฟนบอลอาร์เซนอลทุกคนนะครับวันนี้วันพุธที่สองเมษายนสองพันสิบแปดนะครับอยู่กับอาชูวิทางอาร์เซนอลดีครับก็หลังจากที่ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวในตลาดซื้อขายนักเตะกันมาหลายวันแล้วนะครับก็อาจจะแทรกด้วยเรื่องราวหลังเกมที่อาร์เซนอลเปิดบ้านเอาชนะฟูลแลมกันสักนิดหนึ่งนะครับโดยผลการแข่งขันเนี่ยก็ถือว่าออกมาตามเป้านะครับตอนนี้ก็ทำให้อาร์เซนอลเนี่ยเก็บเพิ่มสามแต้มรวมกับของเดิมที่มีอยู่แล้วห้าสิบแปดแต้มเนี่ยก็กลายเป็นหกสิบเอ็ดแต้มนะครับตามหลังลิเวอร์พูลเหลือเก้าแต้มแล้วแต่ว่าแฟนบอลอาร์เซนอลก็คงจะยังไม่คิดว่าทีมเนี่ยจะกลับมาลุ้นแชมป์ได้นะครับจนกว่าจะได้เห็นลิเวอร์พูลแพ้คาบ้านให้กับทอฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันในค่ำคืนนี้ซึ่งถ้าเอเวอร์ตันทำได้เนี่ยนะครับก็จะเป็นการสร้างความหวังเล็กๆน้อยๆให้กับแฟนบอลอาร์เซนอลได้เหมือนกันกับแปดนัดที่เหลืออยู่ก็มีแต้มให้เก็บถึงยี่สิบสี่แต้มนะครับส่วนนอตติงแฮมฟอเรสต์เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับจากแอนโทนี อิลังกาเด็กเก่าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตั้งแต่นาทีที่ห้าแล้วก็เป็นประตูเดียวที่ตัดสินเกมนี้ทำให้นอตติงแฮมฟอเรสต์เองก็ขยับขึ้นมามีห้าสิบเจ็ดแต้มนะครับตามหลังอาร์เซนอลอยู่สี่แต้มเช่นเดิมส่วนวูฟแฮมตันกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดก็เป็นอีกคู่หนึ่งที่แข่งขันกันเมื่อค่ำคืนวันอังคารที่ผ่านมานะครับโดยวูฟแฮมตันก็สามารถเก็บสามแต้มได้นะครับขยับหนีโซนตกชั้นมาได้อีกเปราะหนึ่งก็มีแววที่จะรอดตกชั้นสูงมากๆนะครับส่วนทีมอื่นๆก็จะทยอยแข่งขันกันในค่ำคืนนี้โดยจ่าฝูงลิเวอร์พูลเนี่ยจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของท็อฟฟี่สีน้ำเงินนะครับแข่งขันกันในเวลา สองนาฬิกาส่วนโปรแกรมการแข่งขันของทีมอื่นๆก็อย่างที่ได้แจ้งไปเมื่อวานนะครับก็จะมีแมนเชสเตอร์ซิตี้จะได้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเลสเตอร์ซิตี้แข่งขันกันในเวลา หนึ่งนาฬิกาสี่สิบห้านาทีพร้อมกับอีกหลายๆคู่นะครับอย่างนิวคาสเซิลยูไนเต็ดที่จะได้เปิดเซนต์เจมส์พาร์คต้อนรับการมาเยือนของเบรนท์ฟอร์ดบอร์นมัธเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอิปสวิชทาวน์ไบรตันจะได้เล่นในบ้านนะครับพบกับแอสตันวิลล่าคริสตัลพาเลซจะบุกไปเยือนเซาท์แฮมป์ตันในขณะที่คืนวันพฤหัสบดีที่สามเมษายนเนี่ยเป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์เชลซีจะได้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของท็อตแนมฮอตสเปอร์เอาละกลับมาว่ากันในเรื่องของเกมเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับว่ามีเรื่องราวอะไร ยังไงเกิดขึ้นบ้างนะครับมีอะไรที่น่าจะต้องชื่นชมแล้วก็ต้องปรับปรุงรวมถึงมีอะไรที่จะต้องน่ากังวลเพิ่มเติมมาหรือไม่นะครับโดยเฉพาะเมื่อกาเบรียล มากัลเยสแล้วก็ยูเรนทิมเบอร์เนี่ยถูกเปลี่ยนออกเนื่องจากว่าได้รับอาการบาดเจ็บกันทั้งคู่นะครับเดี๋ยวเราจะได้มาอัปเดตกันก่อนอื่นไปดูตัวผู้เล่นที่มิเกล อาร์เตต้าจัดลงเล่นในเกมนี้กันหน่อยนะครับก็โดยรวมก็จะเป็นชุดหลักๆที่ใช้กันอยู่นะครับผู้รักษาประตูเป็นดาบิดรายาแบ็คขวาเป็นยูเรียนทิมเบอร์นะครับซ้ายแน่นอนเป็นไมลุสเกลี่เพราะว่าริคาโดคาลาเฟียรีก็ยังอยู่ระหว่างพักรักษาการบาดเจ็บหัวเข่านะครับที่ได้รับมาจากการเล่นกับเยอรมันในเกมแรกของเบรกทีมชาติรอบที่แล้วนะครับส่วนคู่เซนเตอร์แบ็กก็เป็นการจับคู่กันของวิลเลียมเซลิบากับกาเบรียลมาโกเยสซึ่งถึงแม้ว่ามาโกเยสจะถอนตัวออกมาก่อนจากการเล่นให้กับทีมชาติบราซิลแต่ก็เป็นเพราะว่าเขาได้รับใบเหลืองครบตามจำนวนโควต้าที่จะทำให้เขาถูกแบนนะครับก็ไม่ได้มีอาการบาดเจ็บอะไรที่น่าเป็นห่วงสามารถลงเล่นในเกมนี้ได้นะครับส่วนแดนกลางเนี่ยก็เป็น Dream Midfield ของอาร์เซนอลในชั่วโมงนี้นะครับโทมัสปาเตทำหน้าที่ปัดกวาดอยู่หน้าแผงหลังส่วนคู่หูในแนวรุกก็เป็นมาติโนเดกาดกับดีแคนไรส์นะครับด้านซ้ายวันนี้ใช้กาเบรียลมาติเนลลี่นะครับด้านขวาเป็นอีธานวาเนรี่ส่วนหน้าเป้าก็เป็นมิเกลเมริโนนะครับในขณะที่ฟูลแลมเองก็มีการปรับทัพพอสมควรนะครับจากเกมที่แพ้ให้กับคริสตัลพาเลซศูนย์ประตูต่อสามในเกม เอฟ เอ คัพรอบก่อนรองชนะเลิศนะครับโดยในเกมนี้เนี่ยทางมาโคซินวาเนี่ยปรับมาเล่นเป็นระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง นะครับโดยให้ผู้เล่นอย่างเอมิลสมิธโรรวมถึงอาดามาตราโอเร่แล้วก็ราอูฮิมิเนสนะครับกลับมาเล่นเป็นตัวจริงในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง โดยผู้รักษาประตูก็เป็นแบรนด์เลโน่นะครับอดีตผู้รักษาประตูของอาร์เซนอลแผงหลังมีโยคิมแอนเดอร์เซนคอเก้คเวนกาอิซาดิยอฟนะครับส่วนที่เหลือก็จะมีนักเตะอย่างแอนโทนีโรบินสันยืนด้านซ้ายนะครับขวาก็จะเป็นทิโมธีคาสตานเย่ซันเดอร์แบเกอร์แล้วก็ซาซาลูคิดยืนตัดเกมอยู่แดนกลางนะครับในขณะที่เอมิลสมิธโรแล้วก็อาดามาตราเร่เนี่ยก็สนับสนุนหน้าเป้าอย่างราอูคิมิเนสนะครับในการเล่นเกมรุกเริ่มเกมมาอาร์เซนอลได้ทักทายก่อนนะครับในนาทีที่หกดีแคนไรส์ได้โอกาสยิงแต่ก็ไปติดบล็อกนะครับโทมัสปาเตจะซ้ำแต่ก็ออกหลังไปและในนาทีที่สิบหกเนี่ยแฟนบอลอาร์เซนอลก็ต้องใจหายนะครับเมื่อกาเบรียลมาโกเยสเนี่ยพยายามจะวิ่งลงมาช่วยเกมรับนะครับในจังหวะโต้กลับเร็วของทางฟูลแลมแต่ว่าเจ้าตัวไป เจ็บที่ต้นขาด้านหลังนะครับเราก็พยายามที่จะกระเพลกเล่นอยู่สักระยะหนึ่งนะครับพยายามยกไม้ยกมือให้ทางกรรมการได้เห็นว่าตัวเองเนี่ยเจ็บอยู่แล้วก็ให้ทางฟูลแลมเนี่ยหยุดเล่นแล้วก็เตะบอลออกข้างสนามนะครับแต่ก็ต้องใช้เวลาประมาณหนึ่งหลังจากนั้นเนี่ยเจ้าตัวก็นั่งลงไปพร้อมกับกรรมการที่อนุญาตให้ทีมแพทย์เข้ามาดูแลนะครับสุดท้ายเจ้าตัวก็เล่นต่อไม่ไหวแล้วก็ต้องถูกเปลี่ยนตัวออกไปเกมก็ค่อนข้างอึดอัดนะครับอาร์เซนอลพยายามจะทำเกมรุกเข้าใส่แต่ว่าด้วยความที่ฟูลแลมเนี่ยเน้นมาตั้งรับเต็มพิกัดนะครับหลังนี่ยืนเป็นแผงห้าคนไม่เคยขาดนะครับแล้วก็ยังมีพวกมิดฟิลด์ลงมาช่วยรับอยู่ตลอดเวลาแต่ว่ายังไงก็ตามในนาทีที่สามสิบเจ็ดเนี่ยอาร์เซนอลก็มาได้ประตูที่ต้องการนะครับจากจังหวะที่ปืนใหญ่เนี่ยพยายามขึ้นเกมทางด้านขวานะครับแล้วก็เป็นทิมเบอร์ที่แทงบอลทะลุช่องให้อีธานวานเนรี่เนี่ยใช้ความเร็วควบไปแล้วก็เปิดเข้ามาที่จุดนัดพบนะครับตรงกลางซึ่งมีมาร์ติน โอเดการ์ดแล้วก็มิเกลเมริโน่เนี่ยยืนรออยู่บอลเนี่ยมาเข้าทางเมริโน่นะครับก็แต่งสัก สองสาม จังหวะมีผู้เล่นของฟูลแลมกรูเข้ามาป้องกันโอกาสการทำประตูของเมริโน่นะครับแต่ก็ไม่เป็นผลนะเมริโน่ได้โอกาสสับไกยิงแล้วก็ไปฉลับผู้เล่นของฟูลแลมทำให้ผู้รักษาประตูอย่างเบรนเลโน่เนี่ยก็เสียจังหวะนะครับแล้วก็ไม่สามารถป้องกันประตูนี้เอาไว้ได้แต่ว่ายังไงก็ตามทิศทางบอลเนี่ยมันก็ดูตรงกรอบอยู่แล้วนะครับพรีเมียร์ลีกก็ให้เป็นเครดิตของมิเกลเมริโน่ไปหลังจากนั้นอาร์เซนอลก็พยายามที่จะทำประตูที่สองให้ได้นะครับก็แน่นอนด้วยความที่บทเรียนก็มีมาเยอะมากแล้วที่ได้ประตูขึ้นนำแต่ไม่สามารถจะยิงฉีกหนีออกไปเนี่ยก็ทำให้ทีมเนี่ยเสียแต้มได้นะครับแต่ว่ายังไงก็ตามในครึ่งแรกก็ไม่มีทีมไหนทำอะไรกันได้เพิ่มนะครับจบไปด้วยสกอร์นี้ครึ่งหลังเนี่ยเริ่มมาอาร์เซนอลก็พยายามโหมบุกนะครับจะเอาประตูเพิ่มแต่ว่ามันก็ยังไม่ดีพอนะครับได้โอกาสยิงแล้วก็มีฟรีคิกมีเตะมุมกันหลายครั้งแต่ว่าทางฟูลแลมก็ยังป้องกันเอาไว้ได้จนในนาทีที่หกสิบหกนะครับมิเกล อาร์เตต้าตัดสินใจที่จะให้บุกโยซาก้าลงมาช่วยนะครับแล้วก็เป็นการเตรียมความพร้อมให้กับเจ้าตัวสำหรับเกมใหญ่ที่จะต้องใช้ศักยภาพของบุกโยซาก้าอย่างหนักนะครับในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแปดทีมสุดท้ายที่จะพบกับราชันชุดขาวเรอัลมาดริดในคืนวันที่แปดเมษายนนะครับและหลังจากลงสนามไปไม่นานนะครับซาก้าก็สามารถทำประตูที่สองให้กับอาร์เซนอลได้นะครับเป็นจังหวะที่ดีแคนไรส์เนี่ยดักบอลได้จากการโต้กลับเร็วของ ฟูแล่มนะครับแล้วก็จ่ายต่อให้กับเมริโนซึ่งจ่ายให้กับกาเบรียลมาร์ติเนลลี่ซึ่งมีความเร็วมากกว่านะครับได้พาบอลจี้เข้าไปในกรอบเขตโทษแล้วก็จ่ายออกข้างให้กับมิเกลเมริโนที่วิ่งมาตวัดบอลกลับเข้าไปในกรอบนะครับแล้วก็เป็นกาเบรียลมาร์ติเนลลี่ที่ได้จังหวะดีดด้วยส้นนะครับบอลเนี่ยเข้าทางบูกาโยซาก้าที่ยืนอยู่โล่งๆนะครับได้โขกเข้าไปเป็นประตูที่สองให้อาร์เซนอลนะครับในเกมนี้แล้วก็น่าจะเป็นประตูที่ทำให้แฟนบอลอาร์เซนอลเนี่ยหายใจได้โล่งขึ้นนะครับถึงแม้ว่าหลังจากนั้นเนี่ยทางฟูลแลมจะมีโอกาสได้หม่งจากตัวสำรองอย่างมูนยอสนะครับแต่ว่าบอลก็หลุดกรอบไปอย่างน่าเสียดายแต่ว่าจังหวะนี้ก็ต้องตั้งคำถามกับกองหลังอาร์เซนอลเหมือนกันนะครับที่ปล่อยให้มูนยอสเนี่ยได้โขกแบบนั้นโดยเฉพาะยาคุบคิวิออที่ลงมาเล่นแทนกาเบรียลมาโกเยสนะครับที่ไม่ยอม take ตัวขึ้นโหม่งในนาทีที่แปดสิบเก้าเนี่ยอาร์เซนอลเกือบจะได้ประตูที่สามนะครับโดยกาเบรียลมาร์ติเนลลี่เนี่ยทะลุแนวรับของฟูลแลมไปรับลูกจ่ายของมาร์ติโนเดกาดแล้วก็ยิงหนีมือผู้รักษาประตูเข้าไปอย่างสวยงามแต่ว่าไลแมนเนี่ยก็ยกธงเป็นจังหวะล้ำหน้านะครับซึ่งก็น่าเสียดายมากๆส่วนฟูลแลมเองก็พยายามจะเอาประตูตีตื้นให้ได้นะครับแล้วก็ทำสำเร็จในนาทีที่ เก้าสิบบวกสี่ ที่ทางฟูลแลมได้โอกาสสวนกลับนะครับเป็นเซซิยงที่พาบอลขึ้นไปทางด้านกลับขวาแล้วก็จ่ายต่อให้กับมูนิสได้หวดผ่านมือของดาบิดดายาเข้าประตูไปอย่างสวยงามนะครับซึ่งทำให้ฟูลแลมเนี่ยตีตื้นมาเป็นหนึ่งประตูต่อสองซึ่งจังหวะนี้ก็ต้องตั้งคำถามกับแบ็กซ้ายดาวรุ่งตัวเก่งของอาร์เซนอลอย่างไมลุยส์เกลี่ที่ปล่อยให้ฟูลแลมเนี่ยเล่นง่ายเกินไปนะครับสังเกตว่าในเกมนี้พอเจ้าตัวดันขึ้นไปเล่นเกมรุกแล้วมักจะลงมาช่วยเกมรับไม่ทันนะครับพอจะลงมาก็ใส่ไม่เต็ม speed ส่วนใหญ่ก็จะออกแนวกึ่งๆจะจ็อกกิ้งลงมาซะมากกว่านะครับจริงๆผมว่าเจ้าตัวน่าจะทำได้ดีกว่านั้นก็หวังว่าชื่อเสียงชั่วข้ามคืนจะไม่ทำให้เจ้าตัวเนี่ยเหลิงแล้วก็ปล่อยปละละเลยกับการทำหน้าที่หลักของตัวเองก็คือป้องกันเกมรุกของคู่แข่งที่เติมมาทางด้านกาบขวานะครับจบเกมมาเซลก็เอาชนะฟูลแลมไปได้สองประตูต่อหนึ่งเก็บสามแต้มไปได้ตามเป้านะครับขยับเข้าไปขยับเข้าไปใกล้ลิเวอร์พูลเหลือเก้าแต้มนะครับซึ่งถึงแม้ว่าจะไม่ทำให้อาร์เซนอลมีลุ้นแชมป์อะไรมากมายนักแต่ว่าก็ถือว่าเป็นผลลัพธ์ที่ดีนะครับอย่างน้อยก็สร้างความมั่นใจให้กับทีมก่อนที่จะเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแปดทีมสุดท้ายอย่างที่ได้พูดไปถึงแม้ว่าจะต้องออกไปเยือนเอเวอร์ตันก่อนในช่วงสุดสัปดาห์นี้นะครับแต่ก็ถือว่าเป็นการอุ่นเครื่องแล้วกันสำหรับสถิติโดยรวมในวันนี้นะครับอาร์เซนอลก็ดูเหมือนจะครองบอลได้เยอะกว่าฟูลแลมมากนะครับแต่ว่าตัวเลขที่ออกมาก็ถือว่าใกล้เคียงกันอาร์เซนอล ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับฟูลแลมประมาณ สี่สิบ เก้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่โอกาสทำประตูเนี่ยอาร์เซนอลมี สิบเจ็ด ครั้งนะครับแต่ว่าก็เข้ากรอบเพียงแค่ สี่ ครั้งเท่านั้นเองก็อาจจะด้วยความที่จังหวะยิงจะแจ้งมันไม่ค่อยมีนะครับฟูแล่มเองก็มาเล่นเกมรับเต็มพิกัดส่วนเตะมุมเนี่ยเรามีโอกาส ห้า ครั้งแต่ก็ไม่เป็นประตูเลยนะครับสำหรับบทสัมภาษณ์หลังเกมของมิเกล อาร์เตต้านะครับก็ชื่นชมบุกโยซาก้าแล้วก็ยินดีกับลูกทีมรายนี้ที่สามารถกลับมายิงประตูได้อย่างรวดเร็วแต่ผู้จัดการทีมชาวสเปนรายนี้ก็แสดงความกังวลนะครับกับอาการบาดเจ็บของทั้งกาเบรียล มาโกเยสแล้วก็ยูเรนทิมเบอร์ที่ไม่สามารถเล่นต่อในเกมนี้ได้แต่ว่าในส่วนของรายละเอียดเนี่ยก็ต้องรอประเมินกันอีกครั้งหนึ่งนอกจากนี้อาร์เซนอลก็ยังจะต้องติดตามอาการบาดเจ็บของเบนไวท์นะครับที่เกิดขึ้นก่อนเกมนี้แล้วก็ไม่มีชื่อแม้แต่ในซุ้มมานั่งสำรองนั่นก็เป็นความเคลื่อนไหวหลังเกมเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับถ้ามีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวอาร์เซนอลดีครับจะนำมาฝากกันในโอกาสต่อไปสำหรับช่วงนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับยังไงก็ฝากแฟนบอลทุกท่านเนี่ยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณนะครับ